สวัสดีค่ะ วันนี้น้องออนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรี
มากับยูทูบเบอร์เบอร์ต้องทำใจเด้อ
นั่งหลังสุดเลยนะคะ แล้วก็ไปกับ
อีดอกหน้ากล้องแบบคางคกไฟเลย
อาจารย์แล้วก็คุณหมอนะคะของภาควิชาศัลยกรรมช่องปากของคณะทันตแพทย์มหิดลค่ะ รถทัวร์ทั้งหมดมีสามคันนะน้องออนจะนั่งคันที่สองแล้วก็นั่งหลังสุดเลย เดี๋ยวยังไงไปถึงแล้วน้องออนจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันค่ะ แล้วตอนนี้น้องออนก็เดินทางมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แซนดูนนะคะ โรงแรมชื่อแซนดูนค่ะ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงนะคะ ก็จะเป็นเวลาเที่ยงนะคะ เราก็จะมาทานข้าวที่โรงแรมค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในห้องอาหารนะคะมีหมอมีอาจารย์นะคะ มีเจ้าหน้าที่ของภาควิชาศัลยกรรมช่องปากค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลย นี่ก็คืออาหารนะคะ ยำคอหมู น้ำพริก ไม่เห็นถ่ายหน้ากูเลย น้ำพริก
หมูกะปิ
น้ำพริกหมูกะปิอ่าพริกหมูกะปิ
อ่าไม่ใช่ น้ำพริกลงเรือเหรอ ไม่รู้
ต้มจืด
ก็มันมีหมูมีกะปิก็เลยน้ำพริก มันใครบอกว่าน้ำพริกลงเรือไม่ใช่ น้ำพริกลงเรือคืออะไร คือคืออยาก
น้ำพริกลงเรืออีกแบบนึงไม่ใช่หรอ
อะไรที่เป็นผักก็ไม่กิน
แม่ตักผักมา เว้ย
ผักอะไรหมดแล้วผักอะไรไม่กิน
อ๋ออืม
เอาแม่เปรี้ยวนั่งไป ข้างนอก
อืม มาโต๊ะข้างนอก แล้วพ่อพี่จุ๋มและนี่ก็คือบรรยากาศในห้องประชุมนะคะ หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จและนี่ก็คือปัญหาของคลินิกศัลยกรรมช่องปาก
ประสานทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยในเอ้ยโทษทีครับเจ้าหน้าที่เวรเปลข้างล่างเนี่ยเราจะได้ประสานไว้ก่อนหรือต้องมีการเตรียมเครื่องมือพิเศษซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการบอกว่าเป็นคนไข้ติดเตียงและมีอาการ มีโรคที่โอกาส ฟุ้งกระจายใช่ไหมฮะผมเจอเคสล่าสุดเนี่ย
คุณยายนอนเตียง
เป็นคุณยายครับ ติดเชื้อง่ายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็บอกว่าขอห้องที่มันมีการเป็นความดันลบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งห้องความดันลบจะไม่มีที่เราชั้นสามเนอะตอนนี้ยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นห้องความดันลบเนี่ยถ้าน้องอยากใช้จริงมันต้องใช้ที่ชั้นหนึ่ง และพี่ต้องขออนุญาตการใช้งานเปิดห้องอะไรพวกนี้ซึ่งต้องมีขั้นตอนนิดหนึ่งอันนี้อยากให้มีการแจ้งให้ทราบด้วยแล้วก็กรณีที่มีการติดเชื้อฟุ้งกระจายเนี่ยจะได้ปรึกษาทาง ไอ ซี ไว้ด้วยนะครับว่าต้องมีการระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กรณีคนไข้นอนติดเตียงอีกเช่นเดียวกันถ้ามีคนไข้นอนนอนติดเตียงแล้วต้องทำการถอนฟันหรือผ่าฟันคุดหรือว่ากรณีใดพิเศษซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นการช่วยเหลือทางเขตร้อนอะไรพวกนี้นะครับขอให้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เราก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเรื่องของ โอ อาร์ วิสัญญีนะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับเปิดอย่าเพิ่งยกมือนะฮะ การเรื่องการนัดหมายนะครับอันนี้เป็นขอแค่ไอเดียนะครับจากหัวหน้าภาคครับสั่งมานะฮะก็คือว่าเราจะมีช่องทางไหมครับสมมติว่ามีการเขียนใบ request เอ็กซเรย์เนี่ยโดยที่ไม่ต้องให้คนไข้ไปขึ้นไปส่งไปให้หรือมีการส่งไลน์พวกนี้ไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งคนไข้จะไม่ต้องเดินจากชั้นสามขึ้นไปชั้นสิบ อ๋อโทษทีใบเซ็ตใบเซ็ต โอ อาร์ ใบเซ็ตนะครับ ที่เป็นใบเซ็ตที่ต้องมีลายเซ็นอาจารย์ด้วยครับอ่าโอเคครับยกมือแล้วครับถูกต้องแล้วครับ ถ้าสมมุติว่า อ๋อ
ห้องสองห้องนี้แหละกว้างมันจะกว้างมาก
มันเปิดทะลุกันได้ เราต้องกินห้องนี้
อ่า
ชีบ้า อุ้ยสวย
ว้าว
สวยมาก สวยมากเลย ถอดรองเท้าก่อน
อ่ะถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าก่อน แต่เจ็บ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะคะของโรงแรม Sand Dunes Chaolao บีชรีสอร์ท
ตอนนั้นเรากินห้องนี้
เออตอนนั้นเรากินห้องนี้แหละ
จ้า
ใช่
ใครอยู่ห้องนี้
ดีกว่าว่ามีช้างไหม
เย้
และนี่ก็คือบรรยากาศ ริมทะเล หาดเจ้าหลาวนะคะ ในเขต โรงแรม แซนดูน บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาประมาณ ห้าโมง เกือบจะหกโมงแล้วค่ะตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ
แม่โกหก
แซนดูน
จะเขียนชื่อหนู
บรรยากาศริมทะเลเย็นสบาย นี่นั่งอยู่ริมทะเลเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศ อาหารมื้อเย็นของวันนี้นะคะ
ไม่เก่งกับเราหรอก
ก็จะมีการแสดงด้วยในเย็นนี้ ข้าวสวยนะคะมีผัดผัก มี
เปิดเพลงแทนด้วย
ขี่ปลาทูเหรอ ไงนะออนก็เลือกมี ต้มจืด มีน้ำพริก
มีมี ภาคด้วยมีภาคด้วยว่าคืออะไร
รีวิวอ่ะ
นี่นี่นี่น้องออนอย่าเพิ่งพี่เพื่อนแต่งตัวน่ารักจังเลย
ดูเหงื่อก่อนจะเป็นสโต๊กแล้วเนี่ย
ต้มยำ
คืออะไรเนี่ย ยำปลา มันมีป้ายบอกอยู่
ค่ะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะตัก มาทานนะ
ข้างๆกับไก่นั่นแหละบ้าบอก
ทานกัน
ไก่อยู่ข้างนึงยำอยู่ข้างนึง
หรือเปล่า อร่อยไหม เยี่ยมเลย
Very good.
เออกินให้หมดนะ
เพคะ
พรุ่งนี้เราเดินทางกี่โมงนะ
ตื่นได้ไหม
กินข้าวก่อน
แต่ว่าหกโมงเก้าโมงกินข้าวเช้า
อืม
คืนใครในสยามวิวงามงามเมื่อเนียบนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำคงมันเววา เสาคงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนถึงผามันเลือดแหกลา ลอยมีไม่จอยผสมรอของตา คำสัญญาบ่มีความหมายจากน้อยให้มาเสียหางดังว่าเขียนสิบ่ลอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ยืนค่อยอ่าววิวเห็นตาแสงขึ้นกับเด่นและเห็นเงาพระเจ้ามันเดาอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม่ควงแขนเอิ้นว่าเป็นวันกันนักนาคนมาตาน้ำตาอย่าดังผิดหวังหักลมผสมน้องอากแอง ตะวันแดงหัวรับมันไหม ผ้าแต้มสดใส หมอกไหลงามตา มีคนเย็นเดียวได้ เมื่อนี้อักไอ้ถ่ายรูปมาเป็นทาง ใจบ่มา
อ่าสวัสดีครับ พีจีวิรัตสัน เอ่อทำหน้าที่ถือฉากครับ
สวัสดีค่ะพีจีพนักงานค่ะทำหน้าที่ถือฉากค่ะ
สวัสดีค่ะ พีจีสุชยาค่ะทำหน้าที่ เป็นเป็นหัวคนค่ะ สวัสดีค่ะ พี จี ตรงรัตน์ค่ะทำหน้าที่เป็นแขนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี จี พลอยค่ะทำหน้าที่ถือฉากค่ะ
พี จี ลวิภาค่ะถือฉากเหมือนกัน
พี จี วิลาสินีค่ะถือฉากเหมือนกันค่ะ
เดนทีวรัตน์ครับ เป็นมือของแม็กครับ
Resident กิจครับ ก็เป็นแขนเหมือนกันครับ
พี จี ปณพัฒน์เป็นคนถือฉากค่ะ
เดนหนึ่งพระพงศ์ครับ เป็นหัวกับขาครับ
เดนหนึ่งประสิทธิ์เป็นหัวกับขาครับ
พี จี อรรุณเป็นแขนสี่ค่ะ
พี จี สุริตาถือฉากค่ะ เดนหนึ่งพัทมนเป็นหัวค่ะ
ครับพี่จีนพลถือฉากครับ
ฮัลโหลค่ะก็ขอสอบถามนะคะ ได้ข่าวว่า พี จี ออนอรุณของเรานะคะ เป็นหัวหน้าในการคิดการแสดงนี้นะคะ ขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยได้ไหมคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าคิดการแสดงนานไหมคะ ซ้อมกันนานหรือเปล่า
เราซ้อมกันตั้งแต่เหมือนที่รู้ว่าสัมภาษณ์ติดอะค่ะก็คือเริ่มซ้อมการแสดงเลย ใช่ค่ะเพราะว่าใช่ใช่นี่ซ้อมกันมาตลอด ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ทุกท่านก็ประทับใจมากๆนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทาง Resident แล้วก็ พี จี ที่ให้การแสดงสนุกๆสำหรับพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับ การโชว์ถัดไปนะครับ จะเป็นโชว์ของคลินิกสัตว์นะครับ เดี๋ยวรอให้ พี่ๆแต่งตัวกันสักครู่นะครับ เพื่อการโชว์ที่ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา ดึกๆน้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ดึกดึกตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว นักแจ๋วเสียจนหน้า ตี แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน สี่สิบห้า โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวยขอเสียงห้าสิบหน่อย ชอบ ฝั่งนี้เป็นไง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคลินิกสันชั้นสามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมีนค่ะ ทำงานที่คลินิกสันค่ะ
สวัสดีค่ะ กุ๊กไก่นะคะ ทำงานที่คลินิกสันค่ะ
อาชีพเสริมนะคะ เจอได้ที่หมอรามค่ะ
โอ้โห โต๊ะข้างหลังด้านขวานี่เสียงเชียร์แรงเลยนะครับ อยากทราบว่าการแสดงชุดนี้นี่มีแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ มีใครเป็นผู้ต้นคิดไหมครับ อ้าว
ช่วยช่วยกันคิดค่ะ แล้วก็เห็นคลิปแล้วก็เลยเอามา
สุดยอดมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้างั้นนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะขอเป็นขอคั่นเวลาการแสดงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอยากเป็นคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญ ขอเชิญอาจารย์ศิริชัยนะครับ ขึ้นมาร้องเพลงนะครับ ให้กับทุกคนได้ฟังหน่อยนะครับ อาจารย์ต้องขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว
ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ใจส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้ มองตาแล้วเข้าใจ ไม่ต้องเอ่ยคำ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับโอ้โหเพราะ เพราะสุดๆเลยนะครับ โอ้โห
อาจารย์คะรบกวน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนท้าย
อาจารย์ครับเดี๋ยวรบกวนอาจารย์เชิญ ผู้ที่มีใจรักในเสียงดนตรีร้องเพลงต่อ
อาจารย์สุรชัยชัยวัฒน์ อาจารย์ร้องกับแหม่มไงแหม่มแหม่มสุมาลีอ่ะ
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยก็เป็นหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad bad ยังบ่อยแต่เธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปสวนผลไม้ พี เค Garden ไปเจอกันที่สวนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนแล้วนะคะ กำลังจะลงรถเพื่อไปดูสวนทุเรียน เค พี Garden ค่ะ เค พี Garden นะคะ เดินเข้าไปที่สวน ธรรมชาติร่มรื่นนะคะ ปนกับแดดร้อนๆ
อันนี้คือต้นอะไร
ต้นเงาะ ต้นเงาะ
หรอ
มีขายหน้าสวนด้วยนะคะ แล้วก็มีจัดส่งด้วย ถ้าสมมติใครจะซื้อแล้วส่งก็สามารถซื้อแล้วส่งให้เขาส่งให้ได้เลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในสวนนะคะ
เอ่อส่วนก๋วยเตี๋ยวถ้าใครอยากทานเลยก็ทานได้เลยนะคะ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรี เราก็เห็นว่าผลไม้เนี่ยมันมีข้อจำกัดตรงที่คนกลาง คือถ้าเขาไม่ซื้อเราก็ต้องเราพื้นที่
ไม่เห็นเย็นเลย
มันก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ แล้วก็ผลไม้มันไม่มีขา มันเดินไปหาคนกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างเดียวที่เราจะทำให้มันอยู่ได้ ต้องเอาคนกินมาหามัน ก็เลยต้องใช้การท่องเที่ยวมานำนะคะ เราก็เลยรวมตัวกันค่ะ ครั้งแรกก็ประมาณสิบกว่าสวนนะคะ ณ วันนี้ก็มียี่สิบกว่าสวนที่เราเป็นทำสวนเพื่อการท่องเที่ยว
พวงมณีนะคะ นี่เขายกมาเสิร์ฟนะ
เป็นยัง
ทางนี้ก่อน
อ่า ยายเอาจานมา ว่านี้เอาหนังไป โอ้ ไปกินเนาะหยิบกินหยิบกิน อยากกินเนื้ออะไร
หรือว่าปีนี้ทุเรียนมัน ไม่ดกมันไม่ดี
เออใช่มันไอ้นี่ไงอากาศ
อ่า ดอกมันร่วงอ่ะ
มันช้ามันออกช้า
มันพายุรอบนึง ที่ที่ช่วงพายุเข้าเข้าไอ้อะไรนะต้นเมษา
อุ้ยแต่เม็ดมันเล็กนะ
น้าอ่อนอันแกจะไปส่งไอ้นี่ไหม จะไปซื้อไหม ซื้อส่งปะ
เดี๋ยวไปดูก่อน เพราะว่า เพราะว่ามันจะมี สวนปลาจีนอยู่ ล่าสุดสั่งแล้วสองพัน เอาไปถวายพระ สองพัน สวนปลาจีนมันจะ เก็บแก่แล้วก็ไม่ได้ย้อมอ่ะแบบนี้แหละเก็บแก่แล้วส่งเลย
ได้เขาบอกเพิ่มได้บอกเลย
แล้วเขาจะมี วันที่เก็บแล้วก็วันที่กินได้ อืมว่า กับมันจะมีกำหนดของเขาอยู่ อร่อยไหมคะ
สภาพการเซ็ตปากอะ อาทิสู้ไหมคะทิสู้ทิสู้ไหมคะ เหมือนเมื่อวันปะ เอาลูกกันแกเถอะเด้อ
กินให้คนไม่ได้มาอิจฉา หรือเปล่าเขาจะอิจฉาเราหรือเปล่า
อร่อย
กินเปลือก
อร่อยยันเปลือก
น้องออนทำไม
รีวิวการกินทุเรียนแบบว่า อืม
แซ่บไหมคะ
รส
มาอีกไหมคะ
เนื้อมันนิ่มนิ่มมาก
นิ่ม
มันเกือบไปเละแล้วอ่ะแต่ว่าแบบเออละมุนอ่ะ ละมุนมาก แนะนำว่า ควรกินแบบว่าไม่แบบแข็งๆนิดนึง
ควรซื้อกินกับที่ทำงานค่ะ
อืม
ข้างบน
เฮ้ยพอเราเข้ามาในนี้มันร่ม
ต้นนี้
ไม่ใช่ทุ่ม
ไม่ได้เอา
นี่ต้นนี้ดกดูดิเห็นไหมข้างบนอ่ะ เนี่ยส้ม ลูกมังคุดน่ะลูกใหญ่
เออต้นนี้เขาไม่เก็บแล้ว
ยังไม่เก็บ
มันยังไม่แก่มาก
เนี่ยข้างบนบน
นี่เรามาดูทุเรียนต้นนี้กันค่ะ
เกรดพรีเมียม
อุ้ยทุเรียนมันหล่นนะยายจูมไปโชว์ซิ
ไหน
นั่นไง
อุ้ยเก็บกลับบ้านเลย ว้าวเก็บเอาเลยกลับบ้าน มันหล่นหรือว่าเขาเขาถอยลงมาแล้วเขาทิ้ง
ไม่มันหล่นจริงๆแต่เขาเก็บไม่หมดอ่ะ
อุ้ย
อันนี้คือ
มันหล่นนี่ไง
เขาตัดนะน่าจะ
มันหล่นแล้ว
น่าจะหล่น
เนี่ยปิงมันหลุดออกมาเนี่ยปิงมัน
น่าจะสุกแล้วลูกนี้เอาเก็บไปให้เขาไหม
ว่าเก็บเอาเลยซื้อเลย
เก็บเลย
แต่ว่าเอออันนี้คืออะไรนะพวงมณี
หมอนทอง
ไม่ใช่พี่ว่าหมอนทอง
เนื้อพวงมณี
ไม่ใช่หมอนนะไม่ใช่หมอนหมอนต้องตูดแหลม
เดี๋ยวถือไปถามเขาก็ได้
หนามใหญ่ๆสั้นๆ
ยังจะยังจะมาเก็บเอาในสวนของเขาอีกอยู่
กินแล้วไม่พอมาเก็บเอา
นู่นนู่นนู่นที่จุ้มนั่นนั่นน้อยนั่นซิมได้นั่น แรก
ให้ส้มไหมส้มพร้อมชิม
อุ้ยยายอันนี้มันรีบแล้วมันรีบรีบเลย คืออะไรอ่ะ
ไหนอันนี้แตกเลยเหรอ
มันเน่าแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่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 
เก็บกินได้
อุ้ยมัน
กินอยู่นี่เลยเหรอ
ยาพึ่ง
เออ ไม่ได้เจ็บ
เออถือคนละลูก
น้ำมันแหลก
ไปบางทีก็นึกว่าแต่ห้างเขิง ฉันนึกว่าฮังเขิงค่ะรู้จักไหมคะฮังเขิงค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้
มัน
ได้อยู่
ออนออนตาเฮาสีซ้วยขนาดนั้นบอตาเฮายางปุ๊บเรามันตกมาใส่หัวแม่
ก็อาจจะซวยขนาดนั้นก็ได้นะ
สวยในวันที่หวยออกค่ะ
ลูกเล็กๆอะส้มน่ารักมากเลย
แต่อันมันเหลืองแล้วน่าจะสุกแบบเต็มที่อ่ะ
สุกแต่ว่ามันสุกจากต้นมันน่าจะแห้งอ่ะ ยายยายลูกน้อยๆน่ะเห็นไหม
อุ้ยนี่ลูกนึงส้ม
สามลูกคุณ
โหทุกคนนี่เรามา
เออเออ
เดินเที่ยวสวนเรามาเดินเก็บทุเรียนให้เขานี่
เออเออ
มันต้องมอเต็มแม่เลย
บอกเขาว่าถ้าเราเก็บเราขอกลับบ้าน
มันอ่อน
มันเล็กอันนั้นน่ะ
มันอ่อนได้ มันอ่อน
อุ้ยพี่ส้ม
นั่นไงลูกนั้นน่ะลูกนั้นน่ะอ่อนมันยังไม่น้ำตาล
โอ๊ย
ยายอ่อนกับอุตสาหะอีกแล้ว
มีไหม อันนี้ล่ะ
มันไม่มีหัวให้จับ เลยค่ะ ทุกคนคือแบบว่า
อันนี้หมอนแน่เลย
โอ้ยมันสิเอา โอ้ย มันไม่สามารถหยิบไปได้จ้ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีข้วนค่ะ
จากที่เราเดินมานะคะ
อันนี้คือต้นมังคุดนะคะ
ทุเรียน เออ มันต่ำดีเนาะ
เป็นต้นแรกที่เราเห็นในระยะประชันชิด
นี่ไง <laughs> มันตีมันอยู่สูงสูง
ที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ คือต้นแรกเลยนะคะ ที่สัมผัสลูกมังคุดได้นะคะ
<laughs>
ที่ต้นนี้แหละที่ดกเพราะว่าเขาเก็บกันหมดแล้ว เรามาตอนมันจะหมดแล้ว ลูกมันมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย เขียวจังเลยอ๋อลองกองเหรอ
ต้นลองกอง
ทำไมมันอ๋อลองกอง
มันกำลัง
กำลังออกลูก
เออลูกเล็ก
เล็กมากเลย ต้นมันสงสัยต้นมันเก่าแล้วมั้งคะ มันดูแบบว่า
เออเนาะ
เหมือนมันจะไม่โตเลย ดูสิ แต่ต้นเนี้ยมีมากเลยมังคุด
อืม ต้องไปต้นนู้น ดกดก
เงาะจ้าเงาะ
โอ้ นี่ไงงอ
อันนี้คือ
ซูม
ต้นเงาะ
ไหนเงาะ โอ้
กำลังออกดอก
ไหน
นี่ไง เนี่ยมันกำลังออกดอกเงาะกำลังออกดอก แต่ว่าก็มีลูกแล้วนะ
นู่นน่ะ สูงสูง
ลูกอยู่บนสูงๆอ่ะสีแดงๆอ่ะ
เออ
มีลูกละ แต่ลูกมันเริ่มมันน้อยแล้วอ่ะ
นี่ไง
ต้นใหญ่มาก
ไม้สอยลงมากิน ขออนุญาตชิมนะคะ สดจากสวนนะ หวานค่ะ
ที่จะนำเสนอต่อ
ก็วันนี้ก็เป็นการสรุป
ทางผู้บริหารก็จะอ่านว่า
การสัมมนาแล้วก็จะกลับเช็คเอาท์ออกในตอนเที่ยงนะคะ
ไม่ไม่ขอลงเลขสันแขนได้ไหมนะคะอันนี้
ทีเนี้ยที่เหลือก็คือจะต้องไปที่เวชศาสตร์เขตร้อนแล้วอะค่ะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์นะคะสามารถวางแผนการ admit เอ่อการผ่าตัดอะค่ะสลับกันเช่นทูจอบ้างอีนุกบ้างหรืออะไรที่เป็นผ่าตัดแบบสั้นๆเนี้ยค่ะเรามันจะทำให้การ admit ของที่เราอะค่ะ
นี่ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ วันสุดท้าย สัมมนาเรียบร้อยค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะคะ เตรียมจะออกเดินทางกลับ ไปที่คณะทันตแพทย์ สำหรับคลิปนี้น้องออนก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณมากค่ะ